นะครับ Q&A แล้วก็จะมีคำถามยอดฮิต เวลาบรรยายอ่ะที่คนชอบถาม แล้วอาจจะตอบทันบ้างไม่ตอบทันบ้างมี13ข้อ อาการเตือนเมื่อไหร่ เริ่มสังเกตได้อย่างไรและควรพบอาการเตือนเมื่อไตเริ่มเสื่อมพูดง่ายๆสังเกตอะไร ที่เราสังเกตได้เอง บวม ฉี่เป็นฟองใช่ไหม อันนี้สังเกตง่ายสุดละ ถ้ามีอาการพวกนี้ก็ไปเช็คเลยครับเช็คปัสสาวะดู มีโปรตีนรั่วไหมไปเช็คเลือดดู แล้วเวลาบวมเนี่ยอย่าลืมตรวจแอลบูมินในเลือด เพราะต้องไปดูระดับว่ามันต่ำกว่า 3.5 ไหม อันนี้เป็นเหตุชักนำอันดับหนึ่ง ที่ทำให้คนไข้ไตเสื่อมไปพบแพทย์ ข้อที่2การตรวจวินิจฉัยโรคไต ค่าครีเอตินีน eGFR urine protein บอกอะไรได้บ้าง อธิบายครบแล้วใช่ไหมครับ ครีเอตินีนบอกอะไรฮะ บอกระดับความเสื่อมของไต ครีเอตินีนมาจากไหนมาจากกล้ามเนื้อ แล้วมายุ่งอะไรกับไต เขาใช้เป็นตัวชี้วัด ถ้าของเสียจากกล้ามเนื้อคือครีเอตินีนเนี่ยมันสูงขึ้น แสดงว่ารังนกกระจาบมันหายไปเยอะ ก็ไปวัดประเมินค่าการทำงานของไต eGFR เป็นค่าการคำนวณ ว่า1นาทีเลือดผ่านไตกี่ซีซี เอาอะไรครับครีเอตินีน ตอนนี้สูตรคำนวณน่ะมีเยอะ ในโรงพยาบาลที่รับชาวต่างชาติเขาจะมีสูตรครีเอตินีนของชาวต่างชาติด้วย เขาจะมี มาเช่นที่ผมเห็นคือพญาไทโรงพยาบาลกรุงเทพบำรุงราษฎร์ พวกนี้เขาจะมีพวกต่างชาติมาตรวจ ก็มีทั้งพวกผิวดำเป็นพวกแอฟริกัน เป็นพวก ยุโรป เป็นคนไทย อันเนี้ย สูตรที่ เวลาตรวจ eGFR ของโรงพยาบาลพวกนี้นะห้ามใช้สูตร for ไทย ใช้สูตรสำหรับคนไทยไม่ได้ฮะเพราะค่ามันจะหลอก คือมันจะเป็นค่า eGFR ที่ดีเกินจริง ต้องใช้สูตร non African คือเราไม่ใช่พวกแอฟริกันใช้สูตรนี้ฮะแล้วมันจะใกล้เคียงกับสูตรมาตรฐาน ที่สถาบันหลักคือศิริราชรามาจุฬาใช้คือสูตร EPI มันใครไปตรวจร่างกาย ที่มีให้เลือกนะมีแอฟริกัน non African for ไทยอันเนี้ยให้ท่านเลือกอย่าเลือก for ไทยนะให้เลือก non African มันจะใกล้เคียงกับระดับที่เขาใช้ในปัจจุบันนี้อยู่นะครับ urine protein ก็คือโปรตีนที่รั่วในปัสสาวะ urine ก็จะบอกว่าไตท่านเสื่อมมากน้อย ส่วนใหญ่เราจะมีโปรตีนรั่วฉี่เป็นฟองเนี่ย ไตมักจะเสื่อมในระดับที่ 3B ลงไป 3B ไป 4 อย่างเงี้ยนะฮะจะเริ่มมีโปรตีนรั่ว เป้าหมายการรักษาไตเสื่อมชะลอการเสื่อมลดแทรกซ้อนฟื้นฟูการทำงาน ก็บรรยายมาครบนะครับ สาเหตุของไตเสื่อมมี12ข้อ มีอะไรบ้างทำไมมันทำให้เสื่อมนะครับแล้วฟื้นฟูการทำงานก็มาดูที่ค่า BUN เป็นหลัก แต่ถ้าท่านรักษาเบาหวาน ท่านก็ต้องคุมน้ำตาลในเลือดถ้ารักษาความดันท่านก็ต้องคุมความดัน ถ้าท่านใช้ยา ท่านต้องเน้นกับคุณหมอว่าท่านเป็นโรคไตเสื่อมต้องให้คุณหมอเนี่ยเขาคัดตัวยาที่ไม่มีผลกับไตออกนะครับ แล้วการควบคุมที่สำคัญที่สุด แล้วชัดเจนที่สุดในกระบวนการอาหาร ไม่ใช่เรื่องกินผักสีจืด สีซีด ไม่ใช่เรื่องการลดเกลือแต่เป็นเรื่องการคุม BUN ที่จะฟื้นฟูการทำงานได้นะครับ อันนี้ตอบเพื่อให้มันกระชับเป็นเป้า โภชนาการสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมจำกัดโปรตีนเลือกแหล่งโปรตีนคุณภาพเลือกตามเครื่องหมายถูกสีเขียวผักผลไม้ที่ควรรับประทานควร ผักผลไม้ที่ควรรับประทานและควรงด ผมแนะนำให้ ทดลองกินผัก หลากหลายตามที่ท่านชอบกินแล้วไปตรวจเลือดดูว่าฟอสฟอรัสเกินไหม แคลเซียมต่ำหรือเปล่าโพแทสเซียมเกินไหมถ้าไม่เกินกินแบบนั้นเลย แต่ถ้าเกิน แล้วเรายังมีความสุขในการกินผักผลไม้แบบนั้นอยู่ ท่านมีตัวเลือกให้แก้ มันมีตัวจับฟอสฟอรัสมีตัวจับโพแทสเซียม มีตัวที่ ไปเพิ่มแคลเซียมขึ้นมา ท่านใช้ตัวช่วยอันนะ ท่านยังคงสามารถคงสภาพการกินผักและผลไม้ ที่ท่านมีความสุขในการกินได้อยู่ เพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องงด จนไม่มีอะไรจะกิน ชีวิตเราก็จะลำบากย่ำแย่ แล้วเราไปคุมผิดตัวเราไม่คุม BUN ในที่สุดไตวาย ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันจะบั่นทอนคุณภาพชีวิตคนไทย เราจะเป็นคนที่ขาดสารอาหารขาดเอนไซม์ขาดวิตามินแร่ธาตุไปหมดเพราะเราถูกจำกัด ให้กินผักได้เพียง2อย่าง กินผักกาดขาวกับกินกะหล่ำปี กินผลไม้อย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะโพแทสเซียมเกิน อันนี้คือการชี้แจงให้ท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วมาในแนวทางที่ ท่านมีสุขภาพร่างกายที่ดีมีไตที่ EGFR ทำงานเพิ่มขึ้นระดับไต จากระดับ3ขึ้นเป็น2ขึ้นเป็น1จากระดับไตวายขึ้นเป็นระดับ4ขึ้นเป็นระดับ3หรือมันขึ้นไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปฟอกเอา BUN ออกเพราะท่านสามารถคุม BUN ได้นะครับ การออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคไต ไม่มีท่าพิเศษครับ ไม่มีท่าไหนที่ออกกำลังกายแล้วทำให้ไตดีขึ้น ไม่มี แต่ การออกกำลังกายควรออกไหมครับ ออกตามอะไรฮะ ตามอายุตามสภาพร่างกายฮะไม่มีท่าพิเศษแล้วก็ไม่ควรงดด้วย การออกกำลังกายเยอะๆอาจทำให้เขาเรียกว่าไตเสื่อมเทียมเคยได้ยินไหม พอออกกำลังกายเยอะๆอะไรเพิ่มขึ้นครับครีเอตินินเพิ่ม มาเลยดูเสมือนไตเสื่อมเทียมแต่ว่ามันจะไม่เสื่อมจริงเพราะฉะนั้นไม่ต้องหยุดออกตามสภาพที่ควรจะเป็นนะครับตาม สุขภาพร่างกาย ตามที่เราทำแล้วมันเหมาะสมแล้วพอดี ข้อที่6ยาที่ช่วยชะลออาการเสื่อมของไต มีไหม ยาลดโปรตีนในปัสสาวะ เขานิยมใช้ลอซาแทนอยู่แต่เท่าที่ผมติดตามก็ไม่ค่อยได้ผลอะไร นะครับแต่ว่าช่วยลดความดันได้ ยาคุมความดันโลหิตอันนี้ช่วยชะลอความเสื่อมของไตจริง ยาลดน้ำตาลในเลือดช่วยชะลอความเสื่อมของไตจริงนะครับ มีอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวนี้ผมเห็น คุณหมอโรคไตชอบไปจ่ายยาเบาหวาน เอ๊ะหมอโรคไตไปจ่ายยาเบาหวานเพื่ออะไร มันมียาเบาหวานกลุ่มหนึ่ง ที่มันขับน้ำตาลทางปัสสาวะราคาแพงมากเป็นยา research ใหม่ เพื่อหวังไปชะลอความเสื่อมของไต ผมคิดว่ามันน่าจะมาจากงานวิจัยเนี่ยแหละ แล้วก็น่าจะเป็นงานวิจัยจากบริษัทยานี่แหละแต่คุณหมอโรคไตจ่ายกันเยอะเลย ผมติดตามผมก็ไม่ได้ไปยุ่งไปเกี่ยวนะก็ปล่อยให้ทานไป ไม่เคยมีใครไตดีขึ้นจากการกินยากลุ่มนี้เลย ไอ้คนไข้ที่ต้องไปซื้อเนี่ยผมก็บอกเลิกกินเถอะพี่เม็ดหนึ่ง40 กว่าบาท ผมเห็นคนไข้อื่นกินมาเป็นร้อยคนแล้วไม่มีใครไตดีขึ้นเลย พี่เสียเงิน40 กว่าบาทต่อวัน มันไม่ได้ช่วยให้ไตดีแต่บางคนคนไข้เขามีความสุขที่ก็จะกินนะเบิกได้ ฐานะไม่ได้เดือดร้อนก็ตามอัตภาพก็ทานไป อันนี้ก็พูดไปแล้วพวกยาเอนเซดยาชุดยาสมุนไพรบางชนิด ก็บรรยายยากอยากให้เป็นเรื่องของคำถามแล้วกัน เพราะว่าแทรกซ้อนของโรคไตมีอะไรบ้างครับพูดไปแล้วก็สรุปเป็นเรื่องของโลหิตจาง โลหิตจางเกิดจากอะไรฮะ เกิดจากฮอร์โมนอิริโทรพอยตินมันลดลง เลือดก็เลยผลิตไม่พอแล้วก็แก้ด้วยการฉีดฮอร์โมนตัวนี้ บวมน้ำคือเกิดจากโปรตีนรั่วในปัสสาวะ ทำให้โปรตีนอัลบูมินในเลือดต่ำลง ฉะนั้นภาวะก็จะมีน้ำรั่วมาจากหลอดเลือดท่านก็บวมกระดูกพรุน กระดูกพรุนก็เกิดจากเมื่อไตเสื่อมเนี่ยวิตามินดีจะลดลงแคลเซียมในเลือดลดลงฟอสฟอรัสสูงขึ้น มันก็เลยทำให้กระดูกพรุน เราก็แก้ซะ ก็ทำให้เลือดไม่เป็นกรดทำให้ฟอสฟอรัสไม่เกินทำให้แคลเซียมไม่ขาดทำให้วิตามินดีไม่ขาดอันนี้คือการกินเสริม เลือดเป็นกรดใช้โซดามินน้ำท่วมปอด ไปเพิ่มอัลบูมินในเลือดน้ำก็ไม่ท่วมปอดนะครับ ข้อ 9 เลือกวิธีการฟอกไตที่เหมาะสมฟอกเลือดหรือล้างช่องท้องอะไรที่เหมาะสมกว่ากัน อันนี้แล้วแต่ สมัยก่อนนะฮะสมัยก่อนนี่ไม่นานอ่ะเมื่อสัก2 ปีที่แล้วมั้ง นั้นคนไข้ ที่ไตวาย ก็ คุณหมอก็สั่งเปิดเส้นแล้วก็ฟอกแขนหมดเลย อันนั้นก็เป็นยุคเจริญเติบโตของศูนย์ไต ศูนย์ฟอกไตก็โตเป็นดอกเห็ดเลย ตอนนี้สปสช.เงินใกล้หมด ก็เปลี่ยนเป็นขั้นแรกใหม่ให้ฟอกทางหน้าท้องก่อน เปลี่ยนจากการเปิดเส้นแขนให้ไปวางท่อที่หน้าท้องเพื่อน้ำยามาฟอกเองที่บ้าน วิเคราะห์ให้ฟังเป็นข้อๆนะ คือถ้าฟอกเลือดทางหลอดเลือดด้วยเครื่องไตเทียมอ่ะ ข้อดีมีก็คือเลือดมันสะอาดครอบคลุม เรียกว่าควบคุมได้เพราะมันเอาเครื่องไปบังคับ โอกาสติดเชื้อยาก แต่ข้อเสีย คือท่านต้องเสียเวลา อาทิตย์หนึ่ง2 วันถึง3 วันแล้วแต่ศูนย์จะนัดไปฟอก นะแล้วก็เจ็บตัว ตลอดเพราะว่าเวลาฟอกก็ต้องเอาเข็มแทง เข็มมันค่อนข้างใหญ่ ท่านก็ มีได้มีเสีย แต่ว่าถ้าล้างทางช่องท้อง ก็จะเหมาะสำหรับคนที่อาจจะเป็นคนอายุเยอะลูกหลานทำงานหมด ไม่มีใครพาไปโรงพยาบาลก็ฟอกเองที่บ้าน รัฐบาลก็แจกน้ำยาฟอกเลือดทางช่องท้องมาให้ ก็เอารถปิกอัพไปขนได้เลยฮะ เพราะว่ามันต้องใช้เยอะ วันหนึ่ง4 ขวดเดือนหนึ่ง120 ขวดเขาให้มาทีหนึ่ง6 เดือน ก็ขนมาตุนที่บ้านก็ล้างเอา ข้อดีคือไม่ต้องออกจากบ้าน ข้อเสียก็คือล้างไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แล้วก็มีโอกาสติดเชื้อได้ แต่วันนี้ท่านถูกบังคับให้เลือกตรงนี้ ถ้าไม่มีเงินฟอกเอง รัฐบาลก็จ่ายไม่ไหว จ่ายให้ศูนย์ฟอกไตไม่ไหวแล้วก็ ผลิตน้ำยาส่งให้ท่านที่บ้านนะครับ การปลูกถ่ายไต ผู้ที่จะปลูกถ่ายไตต้องเตรียมตัว อันที่หนึ่งท่านต้องไตวายแล้ว อันที่สองอันนี้กติกานะต้องไตวายแล้ว อันที่สองท่านต้องฟอกเลือดทางเส้นแขนมาก่อน อันที่สามต้องหาไตได้ ไตที่หามาอาจจะเป็นไตบริจาค หรือเป็นไตญาติพี่น้องที่บริจาค ถ้าไตบริจาคก็แล้วแต่ดวง ส่วนใหญ่ดวงมันจะมาประมาณสัก3 ถึง 10 ปี ท่านก็ต้องรอไป3 ถึง 10 ปีถึงจะปลูกถ่ายได้ แต่ถ้าเป็นญาติ นั้นควรจะอายุน้อยกว่าท่าน มีคนไข้มาปรึกษาผม อายุ40กว่า ไตวาย คุณแม่จะบริจาคไตให้ผมไม่แนะนำเลย เพราะว่า ไปทำให้คุณแม่ไตวายคนหนึ่ง แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยได้ไตซึ่งไม่มีคุณภาพมา เพราะฉะนั้นถ้าคนจะบริจาคเนี่ยต้องอายุน้อยกว่าแต่ว่าความสำคัญคือเลือดต้องเข้ากันได้ มิฉะนั้นเนี่ย ปลูกถ่ายไปเนี่ย ร่างกายมันจะกำจัดไตข้างนั้นทิ้งด้วยระบบภูมิคุ้มกันตัวเอง เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกถ่ายไตก็ต้องกินยากดภูมิ พอกินยากดภูมิข้อแรกที่ต้องเสียคือเสียตังค์ เดือนหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆนะเดือนละประมาณ 40,000 สำหรับการกินยากดภูมิ ตัวที่เสียต่อมาคือเสียภูมิคุ้มกัน ท่านจะป่วยง่ายป่วยแรงเป็นมะเร็งง่าย อันนี้คือสิ่งที่ ได้มาเพื่อจะแลกกับการที่ท่านไม่ต้องไปฟอกไต และถ้าท่าน ไม่มีสวัสดิการ ส่วนใหญ่รัฐบาลอาจจะออกให้บางส่วนนะครับในการปลูกถ่าย แต่ถ้าท่านเสียเงินเองจะประมาณ2 ล้านถึง3 ล้านบาท ต่อการปลูกถ่ายไต1ครั้ง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเตรียม ถ้าเราจะปลูกถ่ายไต1เตรียมใจ2เตรียมตังค์3เตรียมไต4เตรียมเผชิญกับผลข้างเคียงที่มันอาจจะเกิดขึ้น สรุปแล้วไตวายมีอะไรดีไหมครับ ไม่มีอะไรดี เพราะฉะนั้นวันนี้สู่บทสรุปคือ ไม่วายดีที่สุด ตรวจร่างกายตั้งแต่ไตเรายังเสื่อมขั้นต้น หรือไม่เสื่อมเลยแล้วรักษาให้มันไม่เสื่อมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเรื่องของการให้ความรู้ เรื่องให้คนไทยไม่ต้องไตวายเนี่ย ผมจึงได้ตั้งมูลนิธินี้ขึ้น นะก็คือเหมือนเงินพวกเราช่วยพวกเรากันเอง แล้วแต่ว่าเราเนี่ยคิดว่าเรา มีความสบายใจเท่าไหร่ที่จะช่วยก็ตามศรัทธานะครับ ท่านใดไม่สามารถมีอะไรฮะไม่มีความสามารถทางการเงิน เรายินดีอย่างยิ่งครับที่ท่านมาฟังแล้วก็ช่วยส่งต่อความรู้อันเนี้ย ซึ่งมันถูกพิสูจน์มาแล้วเป็นข้อเท็จจริงมาแล้ว ก็อยากให้คนที่ไตเสื่อมมีความสุขที่สุด เท่าที่ผมจะค้นฟ้ามาได้เท่าที่ผมทดลองแล้วมันประสบผลสำเร็จจริงๆนะครับ การดูแลผู้สูงอายุที่มีโรคไตเสื่อมข้อจำกัดและความเข้าใจของครอบครัว ไม่มีอะไรแปลกแยกเป็นพิเศษเลยครับผู้ป่วยสูงอายุหรือผู้ป่วยที่อายุน้อยๆใช้หลักการเดียวกันที่บรรยายเมื่อตั้งแต่เช้า ไม่มีวิธีพิเศษนะ12 สิทธิการรักษาค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยโรคไตในประเทศไทยสิทธิบัตรทองประกันสังคมข้าราชการ ไม่ว่าสิทธิใดๆนะฮะ ฟอกศูนย์เดียวกัน ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพในการจ่ายเพราะฉะนั้นท่านอาจจะใช้สิทธิประกันสังคมใช้ อะไรนะสิทธิบัตรทอง หรือเป็นข้าราชการฟอกศูนย์เดียวกันไม่มีอะไรต่าง ยกเว้นคนที่ฟอกด้วยไม่มีสวัสดิการฟอกด้วยเงินสด ก็ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อครั้ง ไม่รวมค่าใช้จ่ายพิเศษก็ประมาณ 1,500 บาทต่อครั้ง โดยทั่วไปก็ขั้นต่ำเนี่ยอาทิตย์ละ2ครั้ง เดือนละ8ครั้ง8ครั้งคูณ 1,500 ก็ประมาณ 12,000 อันนี้คือขั้นต่ำไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ ก็ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายเดือนละประมาณ 12,000 บาทสำหรับคนที่เบิกไม่ได้ คนที่เบิกได้อาจจะมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นภาระสำหรับคนไข้ไตวาย แล้วก็เป็นภาระในการที่ต้องเดินทางไปฟอกเลือดสัปดาห์ละ2ครั้งถึง3ครั้ง ทุกอย่างเป็นภาระทั้งสิ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยไม่อยากให้เกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งต้องไตวายไป เพราะว่าไม่มีอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับเราเลย มันมีแต่ภาระมีแต่โทษภัยไข้เจ็บนะครับ ก็เลยอยากให้ ข้อมูลเนี้ย มันส่งต่อแบบถูกต้องนะครับ ครับอันนี้เป็นคำตอบที่ผมคิดว่าเป็นธรรมชาติที่มันอธิบายได้